สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยนะคุณผู้ชมวันนี้เรามาเสนอเป็นสมุนไพรนะครับผมเป็นวัชพืชข้างทางนะ นี่ก็คือต้นแห้วหมูนะครับผมต้นแห้วหมูนะจะมีอยู่2ชนิดนั่นก็คือต้นแห้วหมูใหญ่นะครับและต้นแห้วหมูเล็กนะตัวนี้จะเป็นต้นแห้วหมูใหญ่ซึ่งสรรพคุณเดียวกันเลยนะคุณผู้ชม ก็สรรพคุณทางสมุนไพรของเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะหลายๆคนอาจจะ ไม่รู้ว่ามีสรรพคุณทางสมุนไพรก็ถางทิ้งกันเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมกับต้นแห้วหมูของเราเนาะคุณผู้ชมก็ชื่อท้องถิ่นหรือชื่อบางพื้นที่เรียกยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคุณผู้ชม กับต้นแห้วหมูนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของต้นแห้วหมูกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างเนาะคุณผู้ชมส่วนมากจะใช้ส่วนหัวเนาะคุณผู้ชมในการรับประทานหรือนำมาประกอบเป็นยาเนาะคุณผู้ชม หัวของเขานะครับนำมาต้มกินนะคุณผู้ชมใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคุณผู้ชมมีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจทำให้ร่างกายแข็งแรงช่วยแก้ธาตุพิการบำรุงธาตุในร่างกายบำรุงกำลังนะท่านผู้ชมเป็นยาอายุวัฒนะได้เป็นอย่างดีนะคุณผู้ชม หัวของเขานะนำมาปรุงเป็นยาแก้ปวดศีรษะได้นะครับโดยการใช้หัวของเขานะผม นำมาต้มน้ำดื่มนะจะช่วยได้เป็นอย่างดีนะและใครที่มีอาการนอนไม่หลับนะท่านผู้ชมหรือหลับยากนะสมุนไพรตัวนี้สามารถช่วยได้นะคุณผู้ชมนี่เลย กับต้นแห้วหมูนะคุณผู้ชมนี่นะและมีสรรพคุณนะครับผมช่วยแก้คลื่นไส้อาเจียนนะครับช่วยขับเหงื่อได้เป็นอย่างดีเลยส่วนข้อควรระวังของการใช้สมุนไพรชนิดนี้นะคุณผู้ชมก็ ไม่ควรใช้สมุนไพรชนิดนี้มากจนเกินไปหรือกินเยอะจนเกินไปนะคุณผู้ชมเพราะจะทำให้มีฤทธิ์บีบหัวใจนะหรือทำให้หัวใจหยุดเต้นได้นั่นเองนะอันตรายถึงชีวิตนั่นเองนะถ้าหากรับประทานสมุนไพรตัวนี้มากจนเกินไปเนาะเวลาเราใช้สมุนไพรตัวนี้นะผมให้ใช้ พอประมาณก็พอนะคุณผู้ชมไม่ใช้เยอะมากอันตรายเนาะนี่กับต้นแห้วหมูของเรานะตัวนี้จะเป็นต้นแห้วหมูใหญ่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลย หาพบได้ตามข้างทางทั่วไปนะผมส่วนมากจะเกิดตามที่มีน้ำขังนะฮะหรือแหล่งน้ำตัวนี้มักจะเกิดนะนี่ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม ของดีอย่างนี้ไม่ควรพลาดเลยฮะและสรรพคุณของเขาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับกับต้นแห้วหมูเนาะจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ใบของเขาบาดได้นะคุณผู้ชมใบของเขาข้างๆนะมีความคมพอสมควรนะก็เวลาจับนะก็ระวังด้วยนะสามารถบาดมือได้นะ ส่วนใบของเขานะคุณผู้ชมนี่เลย คมมาก นะฮะนี่ก็คือลักษณะดอกเขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะกับต้นแห้วหมูของเรา จะมีแห้วหมูเล็กและแห้วหมูใหญ่เกิดตามที่รกนะนี่เลยคุณผู้ชม ไม่ควรพลาดเลยนะโอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับสมุนไพรต้น แห้วหมูใหญ่ของเรานะสมุนไพรดีๆข้างทางของเราวัชพืชข้างทางของเรานะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ